วันที่ เก้า สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ผู้แทนจากสำนักงานคณะกรรมการสุขภาพแห่งชาติ นำโดยผู้ช่วยศาสตราจารย์ ดอกเตอร์สมตระกูล ราสิริ ประธานคณะกรรมการเขตสุขภาพประชาชน เขตพื้นที่ สอง พิษณุโลก นางกัญญา ผู้สวัสดิ์ คณะกรรมการเขตสุขภาพประชาชน เขตพื้นที่ สอง ประธานคณะทำงานประเด็นสุขภาวะของคนทุกกลุ่มวัย
เป็นเวทีเชิดชูเกียรติด้านการส่งเสริมสุขภาพผู้สูงอายุ
นายเอกศิลาปานศรี คณะกรรมการเขตสุขภาพประชาชน
และการพัฒนาสุขภาวะพระสงฆ์
เขตพื้นที่สองสมัชชาสุขภาพจังหวัดสุโขทัย
ในการขับเคลื่อนให้เกิดพื้นที่และบุคลากรต้นแบบ อันจะนำไปสู่การบูรณาการและสร้างกระบวนการมีส่วนร่วม
นายจอมชัยคงมณีการคณะกรรมการเขตสุขภาพประชาชนเขตพื้นที่สอง
ของภาคีเครือข่ายระดับพื้นที่
ร่วมกับคณะเลขาร่วม
ในการขับเคลื่อนงานส่งเสริมสุขภาพผู้สูงอายุและพระสงฆ์ต่อไป
คุณจินตศักดิ์ อู่ไทย
สการพระคุณเจ้า
สำนักงานหลักประกันสุขภาพแห่งชาติเขตพื้นที่สองพิษณุโลกแพทย์หญิงไสววรรณ
ท่านผู้บริหารนะครับจาก หลาย ๆหน่วยงาน
ไผ่ประเสริฐ
ท่านผู้อำนวยการศูนย์อนามัยที่สองพิษณุโลก
ผู้อำนวยการศูนย์อนามัยที่สองพิษณุโลกจัดประชุมแลกเปลี่ยนเรียนรู้
คุณหมอสวัยวันไผ่ประเสริฐ
การดำเนินงานดูแลผู้สูงอายุและส่งเสริมนวัตกรรมผู้สูงอายุเขตสุขภาพที่สอง
ท่านผู้เข้ารับใบ ประกาศเกียรติคุณนะครับแล้วก็ท่านวิทยากรรวมทั้งผู้เข้าร่วมประชุม
โดยมีท่านนายแพทย์โสภณ
คุณค่าผู้สูงอายุก็จะมี
เอี่ยมศิริถาวรผู้ตรวจราชการกระทรวงสาธารณสุขเขตสุขภาพที่สองเป็นประธานผู้เข้าร่วมประชุมประกอบด้วย
โรคประจำตัว เพิ่มขึ้น อย่างไรก็ตามเราสามารถช่วยกันดูแลให้ผู้สูงอายุมี สุขภาพที่ดี มีคุณภาพชีวิตที่ดี
คณะผู้บริหารบุคลากรผู้รับผิดชอบงานผู้สูงอายุจากสำนักงานเขตสุขภาพที่สองพิษณุโลกสำนักงานสาธารณสุขจังหวัด
ที่จะ เป็นส่วนสำคัญของสังคมได้ โดยผ่านกระบวนการ ต่างๆนะครับตั้งแต่เรื่องของ การนำนโยบาย
สำนักงานหลักประกันสุขภาพแห่งชาติเขตสองพิษณุโลกองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นสำนักงานพระพุทธศาสนา
ไปสู่การปฏิบัติ ผ่านหน่วยบริการในทุกพื้นที่ รวมทั้งการประสานความร่วมมือของหน่วยงานภาครัฐเอกชน
คณะกรรมการเขตสุขภาพเพื่อประชาชนและภาคีเครือข่ายในพื้นที่เขตสุขภาพที่สอง
ท้องถิ่น แล้วก็ประชาชน เพื่อให้เกิดการมีส่วนร่วมในการส่งเสริมการดูแลสุขภาพของผู้สูงอายุและก็ส่งมอบบริการ
โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อเป็นการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ การดำเนินงานส่งเสริมสุขภาพผู้สูงอายุพัฒนาวิชาการ
ในการดูแลสุขภาพให้กับ ผู้สูงอายุทุกท่าน
นวัตกรรมและถ่ายทอดองค์ความรู้
กลไกสำคัญในการขับเคลื่อนระบบการ
รูปแบบการดำเนินงานที่สามารถนำไปประยุกต์ใช้
ส่งเสริม ดูแลสุขภาพผู้สูงอายุและพัฒนาสุขภาวะ
ในการส่งเสริมสุขภาพผู้สูงอายุที่เหมาะสมตามบริบทและเป็นเวทีเชิดชูเกียรติด้านการส่งเสริมสุขภาพผู้สูงอายุ
ของพระสงฆ์ ก็คือผู้จัดการสุขภาพที่เราเรียกว่า Care Manager นะครับ แล้วก็ยังมีผู้ดูแลสุขภาพที่เรียกว่า Caregiver นะครับ
ระดับเขตสุขภาพที่สอง แบ่งเป็น สิบประเภทสี่สิบห้ารางวัลได้แก่
มีพระคีลานุปถาก มีชมรมผู้สูงอายุและเครือข่าย
หนึ่งพระคิลานุปัฏฐาก สอง พระสงฆ์ต้นแบบในการขับเคลื่อนงานวัดส่งเสริมสุขภาพและพระคิลานุปัฏฐาก
ของหน่วยบริการต่างๆซึ่งมีบทบาทในการดูแลสุขภาพผู้สูงอายุและพระสงฆ์
สามวัดส่งเสริมสุขภาพณ
ให้ได้รับการ
โรงแรมเรือนแพรอยัลปาร์ค
คุ้มครองสุขภาพและรับบริการสุขภาพที่เหมาะสม
อำเภอเมืองจังหวัดพิษณุโลก
นำไปสู่การมีคุณภาพชีวิตที่ดีของทุกคนและยิ่งผู้สูงอายุ เมื่อเป็นวัยผู้สูงอายุก็จะมีโรคประจำตัวเพิ่มขึ้น อย่างไรก็ตามเราสามารถช่วยกันดูแลให้ผู้สูงอายุมีสุขภาพที่ดี มีคุณภาพชีวิตที่ดี ที่จะเป็นส่วนสำคัญของสังคมได้ โดยผ่านกระบวนการต่างๆนะครับ ตั้งแต่เรื่องของการนำนโยบายไปสู่การปฏิบัติผ่านหน่วยบริการในทุกพื้นที่ รวมทั้งการ